ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมในเช้าวันที่ 19 กันยายน 2567 นะครับ ให้มาดูสภาพอากาศนะครับผม ประมาณ 2-3 เช้าแล้วที่อากาศเป็นแบบนี้นะครับคือหมอกเริ่มลงแล้วนะครับ คือประเด็นก็คือ ไม่ได้มาให้ดู ว่าหมอกมันลงนะครับที่จริงที่ไหนมันก็ลงเนาะแต่ว่า ผมจะให้ดูว่าถ้าหมอกมันลงแบบนี้ ต้องให้รีบไปดูต่อด้วยนะครับเลยดูหน้ารังต่อด้วยเพราะว่าถ้าอากาศเป็นแบบนี้ต่อเขาจะไม่ค่อยจะขุดดินแล้วนะครับ เพราะเขาจะปรับสภาพเอาว่าอากาศมันเริ่มจะหนาวแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ปกติแล้วเดือนกันยานี่หมอกมันยังจะไม่ลงนะครับ สภาพอากาศปีนี้ถือว่าแย่มากๆนะครับ ช่วงต้นฤดูก็ แล้งนะครับแล้งจัด พอมาถึงช่วง กลางๆก็ฝนตกแบบเยอะมากนะครับทีนี้ นี่นะครับอากาศเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยว สายๆเวลาแดดออกแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหน้ารังต่อเขาเป็นยังไงนะครับ เขาเริ่ม จะไม่ขุดดินแล้วหรือว่ายังไงนะครับ เราต้องเดาสถานการณ์ไม่ถูกนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เดาสถานการณ์ไม่ถูกคือเราต้อง คือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันจะช่วงประมาณตุลาเนาะ ประมาณตุลากลางเดือนตุลานะครับหมอกมันถึงจะลง แต่ปีนี้หมอกมันมาเช้านะครับอากาศหนาวน่าจะมาเช้า เราต้องรีบแล้วก็ เก็บตัวผู้เก็บนางพญาให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นอากาศเป็นแบบนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูสภาพอากาศเดี๋ยวไปดูช่วงตอนกลางวันนะครับว่า ตอนแดดออกแล้ว ต่อเรา ขนดินไหมครับหรือว่าหยุดแล้วหรือว่ายังขนดินอยู่เดี๋ยวไปดูนะครับผม เราติดตามครับ ภาพอากาศเช้าวันนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู หน้ารังกันว่าพอสภาพอากาศมันเปลี่ยนมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังมีตัวขนดินอยู่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ โอ้แต่ตัวหากินเยอะมากเลยนะครับ ก็ถือว่าหน้าดินยังไม่หมอกแต่ว่าโอ้โหหน้าดินแบบเยอะมากเลยนะครับ ตอนผมมาถ่ายวันก่อนนี่ มันตัวขนดินไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังมีตัวขนดินอยู่นะครับนี่ โอ้แต่หน้าดินนี่คือมันเยอะมาก โตไก โอ้เดี๋ยวผมต้องออกไปแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วครับ มาหาผมแล้วนะครับ โอ้ โอเคครับผม ก็แจ้งกำหนดการนะครับประมาณวันที่1นะครับผม1 ตุลา น่าจะขุดรังนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับอันตรายผมไม่ได้แล้วนะครับ